เปิดประวัติฉลามแชมป์โลก BMW S หนึ่งพัน RR ซุปเปอร์ไบค์ตัวสุด คันแรกจากบาวาเรีย BMW S หนึ่งพัน RR รถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์ตัวแรงตัวสุดที่เป็นอีกหนึ่งไอคอนของวงการรถมอเตอร์ไซค์ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา กับภาพลักษณ์ไฟหน้าตาเข และช่องระบายอากาศทรงเหงือกฉลาม มันเป็นทั้งรถที่ปฏิวัติแนวทางของตัวค่ายเอง และแนวทางของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายสนามทุกรุ่นที่เกิดขึ้นมาหลังจากมัน ที่มาของมันจะเป็นแบบไหนเราไปดูกัน ซึ่งเจ้าฉลามคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นรถซูเปอร์ไบค์ของ BMW สำหรับใช้ในการแข่งขัน World Superbike เพื่อสร้างภาพลักษณ์แนวสปอร์ตให้กับค่าย เสริมขึ้นมาจากแนว adventure และ touring S หนึ่งพัน RR โฉมแรกถูกเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันแปด มาพร้อมเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ตามกติกาของการแข่งขันที่มันลงแข่ง ให้พละกำลังสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า เอกลักษณ์ของมันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องรูปลักษณ์ที่ไม่สมมาตร ที่ไฟหน้าทั้งสองดวงนั้นมีรูปทรงที่แตกต่างกัน รวมถึงรูปทรงของช่องระบายอากาศด้านข้างตัวรถก็แตกต่างกันด้วย โดยช่องทางฝั่งขวานั้นจะมีรูปทรงคล้ายกับเหงือกฉลาม ทำให้มันกลายเป็นฉายาติดหูของรถรุ่นนี้ในเวลาต่อมา แถมมันยังเป็นผู้ริเริ่มติดตั้งตัวช่วยอิเล็กทรอนิกส์อย่าง เอ บี เอส และ Traction Control ให้กับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายสนามจนค่ายอื่นต้องทำตามในเวลาต่อมา แต่การอัปเดตครั้งสำคัญนั้นจะอยู่ที่ปี สองพันสิบสอง ที่มีการเปิดตัวรุ่นท็อปอย่าง S หนึ่งพัน RR เอช พี โฟร์ ที่มาพร้อมกับชิ้นส่วนวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน ชุดสีใหม่ และที่สำคัญคือมีการติดตั้งระบบกันสะเทือนปรับไฟฟ้าอัตโนมัติ ทำให้รุ่นย่อยนี้กลายเป็นตัวสุดสายสนามในเวลานั้น ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ ตัวรถก็ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็น All New เครื่องยนต์ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ จนสามารถสร้างพละกำลังสูงสุดได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า ในส่วนของชุดเฟรม ระบบกันสะเทือนและแฟริ่งรอบคันก็มีการเปลี่ยนใหม่หมดจด แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งไฟหน้าตาเขและเหงือกฉลาม ระบบอิเล็กทรอนิกส์หลายอย่างได้รับการพัฒนาไปตามกาลเวลา แถมยังมาพร้อมกับออปชั่นเสริมโช้คไฟฟ้าแบบ เอช พี โฟร์ อีกต่างหาก ต่อมาในปี สองพันสิบหก ก็มีการเพิ่มรุ่นพิเศษสำหรับใช้งานในสนามแข่งโดยเฉพาะอย่าง S หนึ่งพัน RR เอช พี โฟร์ Race ที่จะผลิตในจำนวนจำกัดเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คัน โดยแต่ละคันจะมาพร้อมกับชุดเฟรม ซับเฟรม ที่ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ แฟริ่งรอบคันก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยเช่นกัน ชุดล้อเป็นแบบ forged น้ำหนักเบา ระบบกันสะเทือนจาก Öhlins ระบบเบรกจาก Brembo ท่อไอเสีย Full System จาก Akrapovic กับพละกำลังสูงสุดที่ให้มากถึง สองร้อยสิบห้า แรงม้า และในที่สุดก็ถึงเวลาสำหรับการปรับโฉมแบบใหม่หมดจดในปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์เป็นลูกใหม่ที่สามารถสร้างพละกำลังสูงสุดได้ถึง สองร้อยสี่ แรงม้าบนถนน มีไฮไลท์เป็นระบบวาล์วแปรผัน Shift Cam ที่สามารถปรับจังหวะการเปิดปิดวาล์ว ไอ ดี เพื่อให้เครื่องยนต์สามารถสร้างพละกำลังได้ดีทั้งในรอบต่ำและรอบสูง แต่ในส่วนหน้าตาของตัวรถนั้นอาจจะขัดใจแฟนคลับรุ่นนี้อยู่พอสมควร เพราะตอนนี้รูปลักษณ์ภายนอกของมันมีความเป็นสมมาตร ทั้งไฟหน้าและช่องระบายความร้อนที่ด้านข้าง โดยในรถรุ่นนี้จะได้รับระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี ที่มีการติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบสี ที เอฟ ที น้ำหนักตัวรถแบบรวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามาก ก้าวสำคัญครั้งถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ เมื่อมีการเปิดตัว m หนึ่งพัน RR ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแรกที่พัฒนาโดยแผนก M ที่สร้างรถยนต์ตัวแรงของค่าย เครื่องยนต์ถูกจูนให้แรงขึ้นเป็น สองร้อยสิบสอง แรงม้า แฟริ่งรอบคันทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ชุดล้อคาร์บอนไฟเบอร์ และที่สำคัญคือมีการติดตั้งชุดปีกวิงเลตแบบเดียวกับตัวแข่ง MotoGP ที่ช่วยสร้างแรงกดที่ล้อหน้าได้อีกด้วย การอัปเกรดครั้งถัดมาจะมีขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะเกิดขึ้นกับทั้ง s หนึ่งพัน RR และ m หนึ่งพัน RR โดยในตัวรถรุ่นมาตรฐานนั้นจะได้รับการปรับปรุงชิ้นส่วนภายในรวมถึงมีการติดตั้งชุดปีกเช่นเดียวกับ m หนึ่งพัน RR ในโฉมเก่า ทางด้าน m หนึ่งพัน RR โฉมใหม่ก็จะได้รับการอัปเกรดที่เหนือขึ้นไปอีกขั้น รูปลักษณ์ภายนอกเริ่มแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานอย่างเห็นได้ชัด เปลือกนอกมีความมนเหมือนกับรถแข่งมากขึ้น และมีปีกที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สร้างแรงกดมากขึ้นกว่าเดิม และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาก็ได้ทำการอัปเกรดรถทั้งสองรุ่นอีกครั้ง ซึ่งรูปแบบการอัปเกรดก็จะคล้ายกับที่เกิดขึ้นในครั้งที่แล้ว นั่นก็คือ s หนึ่งพัน RR รุ่นมาตรฐานจะได้รับการติดตั้งปีกและเทคโนโลยีบางอย่างที่คล้ายกับ m หนึ่งพัน RR ในโฉมเก่า ส่วนรถตัวแรงในโฉมล่าสุดก็จะได้รับการอัปเกรดให้หนีขึ้นไปอีกครั้งเช่นกัน ในส่วนของพละกำลังนั้นจะสูงขึ้นเป็น สองร้อยสิบ แรงม้าในรุ่นมาตรฐาน และมามากถึง สองร้อยสิบแปด แรงม้าในรุ่นท็อป กลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์สายถนนที่แรงที่สุดที่ bmw เคยสร้างมา
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย